ทานอาหารด้วยกันแล้วมีกิจกรรมร่วมกันนะครับถ้าไม่เช่นนั้นเราก็จะไม่ค่อยได้มีความสัมพันธ์ต่อกันนะครับพี่น้องก็เลยไปแบบเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวไปก็เหี่ยวมาพี่น้องเป็นคริสเตียนที่ไม่มีพลังมารมันไม่กลัวหรอกคริสเตียนอย่างนี้พี่น้องคริสเตียนที่แบตมันมีครึ่งเดียวเวลาอธิษฐานกันว่าขอให้น้องมารจงออกไป พี่น้องเนี่ยมันต้องขอให้มารออกไปมันต้องอย่างนี้เอเมนเป็นคริสเตียนที่มีกำลังเอเมนไหมพี่น้องนี่เราจะต้องมาชาร์จกันอ้าวเดี๋ยวก่อนที่เราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้คุณติ๋วมาชาร์จแบตก่อนคนที่มีใจร้อนรนมาพูดถึงใจกันหน่อยครับแบ่งปันพระพรครับ
สรรเสริญพระเจ้า พี่น้องที่รักพระเจ้าทรงพระชนม์เอเมนไหมคะ ฮาเลลูยาแล้วก็ทรงยิ่งใหญ่แล้วก็ดูจ้องเราบนมาจากสวรรค์มองมองเราอยู่ตลอดเวลาเนาะแล้วสิ่งนี้ก่อนเมื่อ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 พระประสงค์ของพระเจ้ามาถึงเนี่ยเราไม่มีใครหยุดยั้งได้เอเมนไหมคะถ้าเราขัดขืนเราก็หักกลางหรือถ้าเราแข็งคอก็คอหักตายเอเมนนะคะสรรเสริญพระเจ้าเพราะฉะนั้นอยากจะเท้าความนิดนึงว่าก่อนเนี่ยอยู่กับอาจารย์ประเสริฐอยู่กับนุรักษ์อยู่กับหลายคนอยู่กับลูกอยู่กับหลายคนคุณดาคุณแม่เนาะ แต่ว่าอาจารย์มอบหมายว่าให้ไปดูแลโปร โปรแก่ๆหมายความว่าโปรอายุเยอะๆนะคะก็ก็ก็แยกออกจากชื่นบานไปเพื่อการเกิดผลเหมือนกับคนเราทำไมจับจากล่างขึ้นมาข้างบนไม่ต่างไม่ต่างกันเลยเนาะเอเมนสรรเสริญพระเจ้าเอ่อเมื่อเรา ออกมาโดยพระบัญชาของพระเจ้าแล้วเนี่ย ไปที่ไหนพระเจ้าช่วยเราอยู่พระเจ้าเคียงข้างเราอยู่พระสัญญาพระเจ้าเป็นจริงกับเราทุกประการแม่อิ๋วอยากจะ พูดถึงพระพรอันยิ่งใหญ่ตอนที่แม่อิ๋วเดินทาง ไปตลอดเวลาเนี่ยนะคะคือตอนนี้ตกห้าเดือนแล้วที่ไปเปิดที่ขอนแก่นใครเคยอยู่ในยุคเก่าที่ขอนแก่นเราจัดค่ายที่มหาลัยขอนแก่นไหมคะยกมือด้วยค่ะ ฮาเลลูยาเรายังอยากเห็นภาพนั้นเกิดขึ้นอีกในอนาคตไหมคะ เอเมนสรรเสริญพระเจ้าถ้าเช่นนั้นพี่น้องต้องไม่ลืมอธิษฐานเผื่อแม่อิ๋วนะคะเอ่อเมื่อไปที่นั่นการอัศจรรย์อยู่ท่ามกลางเราท่ามกลางความหวังของเรานะคะเอ่อไปเช่าตอนแรกเป็นอาคารของเรือนรับรองของของทหารค่ายทหารสัปดาห์ละหกร้อยพี่น้องเราไปเปิด สองสัปดาห์แรกไม่อยู่ไปเนี่ยยังไม่รู้จักใครไม่มีบ้านใครนะคะไม่มีบ้านใครแต่พระประสงค์พระเจ้ามาว่าห่วงขอนแก่นรักขอนแก่นอยากเห็นค่ายใหญ่ๆที่ขอนแก่นอยู่อย่างเงี้ยเป็นนานนะเกือบปีน่ะสิ่งนี้มันอยู่ในใจอยู่ในใจตลอดเวลาสิ่งนี้คือลูกข้าพเจ้าเกิดที่นั่นไงลูกแม่อิ๋วเนี่ยเกิดที่ขอนแก่นคือไปเรียนไปเรียนไปเรียนมหาลัยขอนแก่นทั้งสองคนนะคนโตก็โอ้พระเจ้ายกขึ้นอัศจรรย์ไม่พูดตรงนั้นมันยาว สรุปว่าลูกสาวก็คือจบปริญญาโทด้วยเกียรตินิยม อย่างอัศจรรย์ ตอนปริญญาโทแม่อิ๋วเชื่อ ตอนแรกเนี่ยไม่พูดกันนะหนี้เต็มไปหมดเลย ตอนเชื่อตอนแรกโดยลูกสาวนำไปเชื่อ ลูกสาวเชื่อก่อนไม่นานหรอก แล้วพระเจ้าก็ส่งเขาไปต่อโทต่างประเทศเนี่ย ตอนลูกไปต่อโทนี่แม่อิ๋วยังมีหนี้เยอะอยู่เอเมนไหมฮะ ไปเชื่อใหม่ๆเขายืนขึ้นให้อธิษฐานเผื่อพระเจ้าส่งเขาไปเรียนโดยแม่ไม่ได้จ่ายสักสลึงแถมมีเงินกลับมาเยี่ยมประเทศไทยอย่างสบายๆเพราะว่าพระเจ้าทรงช่วยเขาวิธีไหนเดี๋ยวเราค่อยพูดกันมันจะยาว มาลูกชายตามมาเชื่อเป็นคนที่สามลูกสาวเสร็จแม่อิ๋วแล้วก็ตามด้วยลูกชายก็วิศวะนะเวลานี้ก็จบปริญญาโทที่ลาดกระบัง ก็ทำงานแบบมีความมั่งคั่งพระเจ้ายกชูมากเลยนะเมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในครอบครัวแม่อิ๋วแล้วขอนแก่นมันมันบ้านเราแตก นะเหมือนฝั่งธนแตกเรากลับมาสู่บ้านเราที่นี่พอเรามาเขาเรียกว่ามาย้อมมาพระพรที่ยิ่งใหญ่มากแล้วแล้วก็รู้ว่าพระพระเจ้าทรงพระชนอยู่กับเราจริงๆเนี่ย เราต้องไปรื้อบ้านเก่าเราอีกทีหนึ่งเอเมนไหมฮะ ก็เลยไปเกิดที่ขอนแก่น สองสัปดาห์แรกไปเตรียมไปเตรียมนี่คือไปตามบ้านคนนะคะไปตามบ้านคนไปเริ่มตอนแรกนัดกันเนี่ย มาจากอุดรสองไปจากกรุงเทพสี่ เท่านั้นเองนะคะแล้วก็มองหาคนที่ขอนแก่นก็โทรไปหาแม่จำปีจำได้ไหมแม่จำปีกลุ่มเรา นะคะก็นัดมากินข้าวกันตรงร้านนี้ว่าจะทำเริ่มนมัสการกันในในร้านอาหารตรงตรงจุดหนึ่งแต่เขาขายดีมากไม่ได้พอไม่ได้ปุ๊บเราก็บอกว่าเอ้ยจะไปทำที่ไหนดีก็เลยเกิดที่บ้านคุณจำปีนะคะวันนั้นทำตรงนั้นได้ เอ่อแล้วก็กลับไปนอนโรงแรมนะคะแล้วรุ่งขึ้นนัดอีกหลังหนึ่งสรุปใน